สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดแต้มเซียนในเกมของครูพงษ์นะครับ ครูพงษ์ได้ไปเล่นที่ Play OK เป็นการเล่นทางออนไลน์นะครับผม ครูพงษ์เป็นหมากขาวนะครับ คู่ต่อสู้เป็นหมากแดง สถานการณ์ตอนนี้เป็นครูพงษ์ที่ได้เปรียบสักหมากนะครับ เป็นเรือสู้กับม้าของคู่ต่อสู้นะครับ เราจะมาศึกษากันว่าครูพงษ์จะมีแนวทางในการบุกโจมตีคู่ต่อสู้อย่างไร เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ จังหวะนี้ครูพงษ์มองเห็นเบี้ยจุดอ่อนของคู่ต่อสู้นะครับ คือเบี้ยที่กอสี่ จึงถอยม้านะครับ มางอสอง เตรียมมาจับกินนะครับผม คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่คอเจ็ด ครูพงษ์นำเรือขึ้นครับ คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นงอเจ็ด ครูพงษ์ถอยม้าไปที่ขอไข่หนึ่ง คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยชอช้างห้าขึ้นไป จังหวะนี้ครูพงษ์ทิ่มสูงครับ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่ริม ครูพงษ์นำม้าขึ้นมาครับ โจมตีเบี้ยของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมบุกขึ้นไป ครูพงษ์เลือกยันเบี้ยไว้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอแปด ตั้งรับรอจังหวะนะครับ เพื่อต้องการหาเสมอนะครับ ครูพงษ์ใช้ม้ากินเบี้ยครับผม คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอชิงแปด ครูพงษ์นำขุนขึ้นงอสอง คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ขอไข่แปด ครูพงษ์นำเรือมาซ้อนครับ คู่ต่อสู้นำเรือขึ้นขอไข่เจ็ด ครูพงษ์ถอยโคนนะครับไปที่งอหนึ่ง คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ขอไข่แปด ครูพงษ์นำโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นงอเจ็ด จะเห็นว่าคู่ต่อสู้เดินไปเดินมาเพื่อตั้งรับอย่างเดียวนะครับ เพื่อต้องการหาเสมอ ครูพงษ์นำโคนขึ้นมาคอสาม คู่ต่อสู้นำเรือลงมาขอไข่แปด จังหวะนี้ครูพงษ์เริ่มบุกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งโคนบุกเข้ามาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินโคน ครูพงษ์ใช้เบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่จอแปด ครูพงษ์นำโคนขึ้นมาคอสี่ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นจอเจ็ด ครูพงษ์ถอยม้ากลับไปที่คอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่ชอชิงแปด ครูพงษ์นำม้าขึ้นมาจอสี่ คู่ต่อสู้นำโคนไปที่จอเจ็ด ครูพงษ์ยันเบี้ยริมไว้ครับ เพื่อผูกเบี้ยขอไข่ห้า คู่ต่อสู้นำเรือมาที่คอแปด ครูพงษ์นำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่ขอไข่เจ็ดครูพงษ์ซ้อนเรือ คู่ต่อสู้นำเรือขึ้น คอควายเจ็ด จังหวะนี้ครูพงษ์ขยับขุนมาที่จอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเรือมาที่คอแปด จังหวะนี้ถือว่าคู่ต่อสู้เดินพลาดแล้วครับผม ครูพงษ์จึงบุกโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการใช้โคนนะครับกินแลกกับเบี้ย ในจังหวะนี้นะครับถ้าหากคู่ต่อสู้กินได้อย่างถูกต้องนะครับ เกมยังสามารถที่จะตั้งรับเพื่อเสมอได้นะครับ ที่ถูกต้องคู่ต่อสู้ควรที่จะนำม้านะครับเข้าไปกิน ถ้าหากครูพงษ์ส่งเบี้ยมาไล่ม้า ม้านะครับ ก็จะกินม้าของครูพงษ์ โดยยอมเสียเรือไปเลยนะครับ ซึ่งตัวหมากของคู่ต่อสู้ก็จะเหลือเยอะพอที่จะสู้กับเรือสองลำของครูพงษ์ได้นะครับ แต่ในเกมคู่ต่อสู้ใช้เม็ดนะครับขึ้นไปกิน ครูพงษ์ส่งเบี้ยมาไล่เม็ดครับผมเพราะว่าคู่ต่อสู้ ถูกกดอยู่นะครับเรือขาด คู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ย ครูพงษ์ใช้เม็ดเข้ามากินครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้น ครูพงษ์กินเม็ดครับไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลก ครูพงษ์ใช้ม้ากินรุก คู่ต่อสู้ใช้ม้าขึ้นไปกิน ครูพงษ์ใช้เรือกินครับ คู่ต่อสู้นำเรือหลบครับผม จังหวะนี้ครูพงษ์นำเรือขึ้นมา ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เรือกินครูพงษ์จะรุกฆ่ากินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น ครูพงษ์หงายครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุก ครูพงษ์นำขุนขึ้นมา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ย ครูพงษ์นำเรือมารุกแรกครับผม คู่ต่อสู้กิน ครูพงษ์ใช้เบี้ยหงายกินฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ครูพงษ์ในจังหวะนี้ครับผม เป็นครูพงษ์นะครับที่ชนะคู่ต่อสู้ไปได้ หวังว่าช็อตเด็ดแต้มเซียนในคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับผมหากชื่นชอบช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ